อ่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจสายทำมากินด้วยนะครับแต่ชมตัวนี้หน่อยนะครับ คูโบต้าเครื่องยนต์ เบนซินนะครับผมของช่างเปิ้ลแสงจันทร์นะครับ คอบูลูกใหญ่เลย
ก็ใช้เป็น เทียน แทนหัวฉีด
เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะติดให้ดูนะครับได้เห็นสักทีเห็นแต่ในคลิปที่ช่างเปิ้ลเขาลงนะครับไม่รู้ว่าการทำงานมันเป็นแบบไหน โอ้มีคอยด้วยอ่ะ
มันมันต้องมีแบบที่อะไร
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยนี่นะครับ
ทำไปใช้งานจริงแล้วไม่ใช้
ครับครับ
แล้วดูกัน นะว่า มันจะ
กล่องไฟกล่องไฟ
เสียงแสบสันประมาณไหนนะครับ
เดี๋ยวจะติดโชว์แล้ว ฟังเสียงหน่อย
ขอฟังหน่อยนะครับ
ว่าเวลา เสียงมันจะเป็นไงเหมือนเหมือนสองจังหวะที่ว่าปุ๊บปับปุ๊บปับ เหมือนมอไซค์แบบแว่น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 ประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณ
แล้วรอบพี่พี่วัดได้เท่าไหร่
ยังไม่ได้วัดเลยอันนี้ทำไม่ได้เก็บรายละเอียด โม่เฉย
เอ้ยติดง่าย
ลืมไปเร่งผิด เร่งตรงนี้ต้องเร่งตรงนี้
เบนซินนะครับผม เครื่องยนต์เบนซินนะครับ
เสียงนะครับท่านผู้ชม
เอ้ยอย่างเท่อะ มีคาบูด้วยนะครับ มีหัวเทียน เออเดินเดินเบาได้ด้วย โอ้โห
พี่อันนี้
อันนี้ไฟออกสองข้างนะครับ ออกซ้ายออกขวา ติดให้ดูไหมพี่
สวัสดีนะ
โอ้ ตัวนี้ ไฟออกสองข้างเออไฟออกสองข้างนะครับผม
เสียนะครับ
ครับดีดีดี
เดิมๆ
นะแปลงแปลง
นี่นะครับเดี๋ยวดึงกระตุกเอานะครับผม
ในภาพเป็นไฟเหล็กนะครับ ไปจริงๆ
ไฟออกสองข้างจริงด้วยเฮ้ยดูเข้า นี่นะครับผมโอ้สุดยอด
แล้ว
เห็นกับตานะครับทำไมเห็นกับตาไม่เชื่อนะครับผม
ทำไปได้ยังไงนะครับท่านผู้ชม
<laughs> อ่าอุดอุดอุดฝั่งนี้ก็ได้นะครับ
ได้ถ้าอุดแต่มันอยู่ไหมพี่ ไม่อยู่ใช่ไหม ก็ไม่ก็ติดได้ไง
อุดได้
ได้สองฝั่งอ่ะ
อุดได้สองฝั่ง เอ้ย <laughs> ไม่ดับด้วยนะดูดดูดทั้งสองฝั่ง
ไอ้พวกกำลังอะไรมาได้ไหมพี่เปิ้ล
นี่นะครับ
ได้ได้หมดแต่ว่าท้ายไม่ได้เพราะว่า
เออ ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับก็เป็นงานเครื่องยนต์โบราณนะครับที่สุพรรณนะครับผม แล้วก็ เครื่องเรือนะตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องเรือ เสียงอาจจะเอะอะหน่อยนะครับนี่ถ้วยรางวัลนะครับที่ช่างเปิ้ลได้มานะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม ฮะ อ่ะแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นรถที่ช่างเปิ้ลใช้สำหรับในการแข่งขันนะครับ อันนี้กำกำเดียว เออ สามเพลาหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจถ้าเป็นสามเพลานะครับ สามเพลา อ่าอันนี้จะเป็น จิ้งเหลนนะครับ ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ เทอร์โบนะครับผม นี่นะ เทอร์โบนะครับ สุดยอด นี่เป็นเทอร์โบใส่เทอร์โบ อันนี้คานสามนะครับ อ๋อนี่เอากำลังใส่ สาลี่ พี่กรณ์ตัวนี้ที่ใช้แข่งปะ โค้งแข่งปะพี่ โอ้ตัวนี้โค้งแข่งที่ลงศึกควายเหล็กนะครับนี่นะครับผมตั้งทั้งคู่เลยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ตัวนี้ นี่เจกิโฟครับ โอ้เยอะนะครับผม นี่ แต่ใจผมชอบแบบนี้นะครับเท่ดีคานสาม นี่นี่เป็นเกียร์โฟที่ใช้แข่งนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ